รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะน้องๆ เจอกับพี่นุ้ยสุจีราอรุณพิพัฒน์อีกแล้วนะคะ ในรายการห้องเรียนของหนูชุดสอนน้องว่ายน้ำค่ะ ถือได้ว่าเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน เรียกได้ว่าเรียนกันง่ายๆ ในบ้านของน้องกันเลยทีเดียวค่ะ จัดทำโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะ วันนี้เรายังอยู่กับท่าอะไรคะน้องๆ ท่าฟรีสไตล์นั่นเองค่ะ ได้เรียนถึงช่วงขาไปแล้วนะคะ การพุ่งปลาเข็มไปแล้วค่ะ วันนี้เราจะเรียนอะไรต่อไปต้องถามพี่นุกและคุณครูซูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะพี่นุก
วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแขนนะครับ
อืม
คือเอ่อเราเรียนมาแล้วสัปดาห์ที่แล้วคือตีขาสัปดาห์แรกนะครับกับการเป่า
ค่ะ
bubble คือการกั้นหายใจ
ค่ะ
และสัปดาห์ที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของการพุ่งปลาเข็มการออกตัวนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการหมุนแขนนะครับ หมุนแขนว่าเราจะมีการพยุงตัวเองให้เป็นในในน้ำด้านหน้ายังไง
อืม
จะเกี่ยวกับแขนนะครับ
โอ้โหอันนี้ยากไหมครู
ครับผม
เอ่อ
ซู
เรียนหมุนแขนก็จะยากมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับผมเพราะว่าแขนจะเป็นส่วนหนึ่งในการพาน้องเคลื่อนที่นะครับไปข้างหน้าในการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์นะครับแล้วก็เมื่อฝึกชำนาญแล้วนะครับเราก็จะนำมารวมกับการเตะขาแล้วก็การเป่าลมด้วย
ค่ะ อืม โอ้โห
นะครับผมแต่วันนี้เราจะสอนในเรื่องของการหมุนแขนที่ถูกวิธีก่อนนะเฉพาะหมุนแขนถูกต้องครับ
หมุนแขนก่อนเนาะ นุ้ยเคยเห็นเวลาอยู่เอ่อเวลาไปว่ายน้ำจะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยยืนอยู่ในน้ำแล้วก็ยืนหมุนแขน
ครับ
อย่างนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ หรือว่าทำบนบกก็ได้ไม่ต้องทำในน้ำ
เอ่อ อ่าจริงๆนะครับการหมุนแขนนะครับผมก็ถ้าเกิดไม่ได้รับการฝึกนะครับก็จะหมุนแขนไม่ถูกวิธีนะครับแล้วก็จะสามอ่าไม่สามารถทำให้ได้ว่ายว่ายน้ำได้ในระยะที่รวดเร็วขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับผม
ค่ะ คราวนี้ต้องต้องหมุนบนบกหรือหมุนในน้ำหรือไม่เป็นไร
เออครับจริงๆในการเรียนแรกๆนะครับก็คือฝึกให้น้องหมุนบนบกก่อน
อ่าเพราะฉะนั้น
นะครับผมฝึกหมุนบนบกก่อน
น้องๆมาเรียนพร้อมๆกันเลยตอนนี้ได้เลยนะมาเรียนกันเลย
ได้ครับผม
แล้วทำพร้อมกัน
ค่ะ นะมาทำพร้อมๆกัน
นะครับบนบกก่อนเดี๋ยว
ได้ครับผม
อ่าบนบทก่อนจ้ะอ่ะ
ค่อยไปดูในน้ำเนาะ
ได้ครับผมอ่า
งั้นครูซู อธิบายเลย
ได้ครับขออนุญาตนั่งอธิบายตรงนี้เลยเนาะนะครับในเรื่องของแขนนะครับหลักการง่ายๆเลยนะครับของการหมุนแขนนะครับผมก็คือการหมุนแขนนะครับอ่าในท่าที่น้องจะเตรียมว่ายน้ำนะครับต้องอยู่ในท่าลักษณะแบบนี้นะ
ได้จ้า
พุ่งปลาเข็ม
ครับ ปุ้งปลาเข็มนะครับแขน
อ่า
อย่างนี้นะครับ
ชิดหลังหูนะครับ
ค่ะ
แขนชิดหลังหูลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็การหมุนแขนนะครับในครั้งแรกเรายังไม่ต้องพลิกหน้าหมุนแขนอย่างเดียวนะครับหมุนแขนตรงไปข้างอ่าแขนนะครับขออนุญาตนะครับนิ้วชิดกันนะครับผมเรียงชิดกันนะครับไม่ได้ห่างนิ้วลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อที่เราจะกวักน้ำและเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับผมไม่ต้องเกร็งมากนะครับผมลักษณะแบบนี้เลยนะครับพอคุณครูให้สัญญาณหมุนแขนนะครับผมก็จะ
ค่ะ
วาดมือไปข้างหน้านะครับเป็นแนวตรงนะครับแล้วก็ผ่านสะโพกนะครับแล้วก็ไปข้างหลังลักษณะแบบนี้นะครับผมหนึ่ง
ค่ะ อ๋อก็คือหมุนธรรมดาอย่างเงี้ยเนาะ
หมุนธรรมดาใช่ครับผมแต่เป็นแนวตรงนะครับเคลื่อนที่แล้วก็พาดไปด้านหลังผ่านตรงช่วงศีรษะอ่าขอโทษนะครับประธานขอประทานโทษนะ
สะโพกครับ
ขอสะโพกนะครับผมสะโพกลักษณะแบบนี้เลยนะครับ
สะโพก ศีรษะก่อนแล้วก็ไปผ่านสะโพก
ใช่ใช่
อ่าถูกต้อง
ไง
ถูกต้อง
ครับ
เออ
ไม่มันมีเทคนิคคือเราต้องคิดว่ามือเราเป็นไม้พาย
<laughs> ครับผม อ่าถูกต้อง
แล้ว
ตรงๆใช่ไหม
ครับตรงๆเลยครับ
ใช่ตรงๆเลย
ไม่งอเลยนะ
ไปด้านหน้าอ่าใช่ครับตรงไปเลยนะครับ
ไม่งอเลย แล้วก็มือเนี่ยนิ้วมือต้องชิดเพราะว่าถ้านิ้วมือมัน
มันห่างอ่ะ
กางออกเนี่ยน้ำมันก็จะ
มันกวักน้ำไม่
ผ่าน
กวักน้ำไม่
ได้
ใช่ครับผ่าน
ได้
อื
น้ำก็
น้ำไป
ม
จะทะลุ
นะลักษณะแบบนี้นะครับง่ายๆ
ก็คือตรงๆอย่างนี้ก่อน
ใช่ครับผมใช่ครับ
แค่นี้เลยเหรอ
อ่าใช่ครับอาจจะให้น้องฝึกนะครับจังหวะที่ถูกต้องก่อนนะครับข้างละห้าครั้งนะครับซ้ายห้าครั้งแล้วก็ขวาห้าครั้งนะครับผม
ซ้ายซ้ำกันเหรอหรือว่าซ้ายขวา
อ่าใช่ครับฝึกฝึกจังหวะการหมุนนะครับฝึกห้าครั้งเพื่อที่จะอ่าวาดมือนะครับหมุนแขนได้อย่างมีจังหวะแล้วก็ถูกต้องนะครับสาม
ให้คล่องก่อน
สี่ แล้วก็ ห้าแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็สลับขวาห้าครั้งนะครับโอเค
อ๋อ อื ม
อืม
ครับเมื่อเมื่อ นั่งหมุนแขนบนบกใช่ครับเราก็สามารถจำลองการฝึกได้นะครับเหมือนน้องอยู่ในน้ำโดยการฝึกที่ขอบสระนะครับผมครึ่งตัวน้องอยู่ที่ผิวน้ำนะครับครึ่งตัวอยู่ข้างบนนะครับจัดท่าน้องเหมือนเดิมเลยนะครับนอนคว่ำนะครับเราจะสามารถใช้ผนังขอบสระนะครับเป็นตัวกำหนดนะครับให้น้องฝึกหมุนแขนนะครับเป็นแนว
น้องทำได้ดีละอืม ค่ะ อันนี้คือขอบสระใช่ไหม
ใช่ครับฝึกขอบสระแล้วก็เป็นขนานนะครับฝึกขนานนะครับแล้ว
จับอย่างนี้ได้เลยนี่ขอบสระ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ผ่านขอบสระไป
นี่หมายความว่าคือคือตัวเราขนานกับขอบสระ
ถูกต้องครับผมครึ่งตัวอยู่ตะเครื่องครึ่งตัวที่จะหมุนแขนอยู่ในน้ำนะครับอีกครึ่งตัวอยู่ด้านบนนะครับผมแล้วก็ครึ่งตัวที่อยู่ใต้น้ำก็เป็นการหมุนแขนขนานกับขอบสระดูนะครับในการ
อ๋อ อ่ะฮะ อ๋อ เออก็คือเรานอนอย่างนี้
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่นอนขนาน นอน
อ๋
ผมใช่ครับจะทำให้
ขนานกับสระใช่ครับ
อ
น้องเห็นภาพในการหมุนแขนมากยิ่งขึ้น นะครับผมนี่คือหลักของการฝึกบนบกนะครับในการหมุนแขน
อ๋อเข้าใจแล้ว ตอนแรกนึกว่าเอาครึ่งตัวเนี่ยไปอยู่ในน้ำครึ่งตัวบนอยู่ข้างบนไม่ใช่
อ๋อ ครับไม่ใช่ครับผมตัวยังอยู่ข้างบนนี่แหละครับ
ซีกแบ่งเป็นอย่างนี้
ถูกต้องครับผม
น้องแบ่งเป็นอย่างนี้
ถูกต้องครับ
ครึ่งหนึ่งเราอยู่ ครึ่ง
ในน้ำอีกครึ่งหนึ่งอยู่บนบก
ครึ่งหนึ่งอยู่ในนี้ครึ่งหนึ่งอยู่ในน้ำ
ใช่
ถูกต้อง
อ่าอ๋
ครับใช่ครับ
ครับผมครับผม
ใช่ครับ
อ
ในการฝึกหมุนแขนนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับที่สามารถนำไปฝึกฝนได้นะครับผม
เออเออ อ๋อเออแล้วต้องฝึกนานไหมคุณพ่อคุณแม่จะสังเกตได้ยังไงว่าน้องเนี่ยพร้อมแล้ว
อ่าน้องพร้อมแล้วนะครับผมในการฝึกพร้อมแล้วก็คือหนึ่งน้องสามารถวาดแขนนะครับในอย่างที่คุณครูได้อธิบายเมื่อข้างต้นนะครับผมแล้วก็ทำได้เป็นจังหวะไม่เกร็งนะครับลำตัวตรงนะครับไม่ไม่โยกไปมานะครับผมใช่ครับเพราะแรกๆอ่าในการฝึกเขาอาจจะเกร็งนะครับแล้วก็พะวงกับการหมุนแขนนะครับทำให้ลำตัวของเขานะครับโยกไปมานะครับผม
ค่ะ อือฮึ อ๋อไม่อย่างนี้เหรอคะ อ๋อเพราะฉะนั้น
เป็นใช่ไหมครับตอนเด็กๆเป็น
เป็น
อ่
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
าใช่ครับผม
ขอบอกเลยว่าเป็นคนหนึ่งที่ว่ายท่าฟรีสไตล์ผิด <laughs> เนอะเพราะว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยนุ้ยเคยเห็นว่าเวลาเอาขึ้นมาเนี่ยเขาจะขึ้นแล้วเขาก็จะเฉียงอย่าง
อ่าครับผม
อ่าอย่างนี้ใช่ไหม
นี้
อ๋ออันนั้นก็จะ
เหมือนเหมือน
เออ
เป็นระดับ advance อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือต่อจากต่อจากการหมุนแขนนะครับอันนี้ก็คือจะให้น้องฝึกง่ายๆก่อนเหยียดแขนตรงก่อนนะครับผมใช่ครับได้ครับ
อ๋อ อ๋อเอาอันนี้ก่อนนะอืมอย่าเพิ่งไปเร่งรีบอะไร
ถูกต้องครับผมใช่ครับ
เอาเท่านี้ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วการหมุนแขนให้ถูกวิธี
นะครับผม
นั่นก็คือ ต้อง หมุนให้ชิดกับลำตัว
ถูกต้องครับ
แล้วก็ลำตัวไม่เอียง
ครับไม่โยกไปมานะครับผมถูกต้องครับผม
ไม่โยกไปมา อันนี้ถือว่าได้แล้วก็ทำอย่างเป็นธรรมชาติ
ถูกต้องครับทำอย่างเป็นธรรมชาติ
จริงๆครูซูเนี่ยอธิบายแบบนี้เราก็เข้าใจแล้วเนอะแต่ว่าเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นสำหรับน้องๆที่จะทำเองที่บ้านได้หรือว่าลองฝึกเองได้เนี่ยครูซูก็จะสอนแบบอธิบายเจาะลึกเลย
ครับ
ถูกต้องครับผม
แสดงให้เห็นเลยนะ
ถูกต้องครับผม
อ้าวเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ
ช่วงสวิงแขนเตะขา
สวัสดีครับคุณครูซูครับ
สวัสดีค่ะครูเบลค่ะ
แล้วก็น้อง
ไอมี่
ไอมี่
เมกา
เมกานะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการหมุนแขนนะครับในท่าฟรีสไตล์นะครับผมสอนน้องไอมี่แล้วก็น้องเมกานะครับในทักษะแรกเลยนะครับของการหมุนแขนนะครับเราจะให้น้องไอมี่แล้วก็น้องเมกานะครับฝึกหมุนแขนบนบกก่อนนะครับจะให้น้องๆยืนนะครับเหมือนคุณครูเบลนะครับคุณครูเบลยืนที่ฝั่งน้ำตื้นเลยอ่าไอมี่กับเมกาดูนะคะอ่าการหมุนแขนบนบกนะคะเริ่มจากการทำมือเหมือนปลาเข็มเลยนะคะลักษณะแบบนี้เลยนะคะพอคุณครูให้สัญญาณนะคะยังไม่ต้องพลิกหน้าเนาะการหมุนแขนหน้าตรงก่อนหมุนแขนอย่างเดียวนะครับอ่าเริ่มจากแขนข้างใดข้างหนึ่งก่อนการหมุนลงมาอ่าหมุนผ่านสะโพกอ้อมไปด้านหลังเป็นวงกลมนะครับอ่าหมุนอีกครั้งหนึ่งอ่าเป็นวงกลมลักษณะแบบนี้เลยหมุนลงมาผ่านที่สะโพกนะครับอ่าหมุนลงมานะครับอ่าผ่านที่สะโพกแล้วก็ขึ้นมาเป็นวงกลมเลยโอเคไหมคะโอเคนะอ่าเดี๋ยวไอมี่กับเมก้ายืนเลยนะคะอ่ายืนเลย การหมุนแขนเตรียมตัวทำยังไงนะคะ มือเป็นประเข็มเลยนะคะ หมุนแขนนะคะอ่ะวาดมือลงมานะคะอ่ะผ่านด้านหน้ามาเลยเป็นแนวตรงนะคะ แล้วก็ สัมผัสกับบริเวณสะโพกนะครับ ยังไม่ต้องตะแคงหน้านะคะ หน้าตรงๆก่อนอ่ะอีกครั้งหนึ่งข้างเดิมหมุนแขนนะคะ เป็นวงกลมข้างหลังเอามาชิดกันนะคะ โอเคอ่ะคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มจากอ่ะเมก้ากับไอมี่ทำเองเลยนะคะ เริ่มจากหมุนข้างขวามืออ่ะข้างซ้ายมือก่อน ข้างซ้ายมือก่อน ห้า ครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่งไป ready go อ่ะครั้งที่สองอ่ะช้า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 ๆไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบนะคะ ฟังสัญญาณคุณครูก่อน หมุนแขนวาดมาข้างหน้า วาดมาข้างหน้าผ่านที่สะโพกไปข้างหลัง แตะนะคะอ่ะโอเค อ่ะครั้งที่สองเตรียมตัว ready go หมุนวาดมาข้างหน้าผ่านไปด้านหลังมือไม่ต้องเกร็งนะคะ โอเค ครั้งที่สาม ready go ครั้งที่สี่ ready go อ่ะแขนวาดไปข้างหน้า วาดน้ำไปข้างหน้า มือชิดไม่ต้องเกร็งนะคะ มือชิดไม่ต้องเกร็งนะคะอ่ะพร้อมแล้วครั้งที่สี่ ready go วาดไปข้างหน้า ผ่านมาข้างหลัง ครั้งที่ห้า ready go ไป โอเค อ่ะโอเค คราวนี้เราสลับมาด้านขวามือบ้างนะคะ ยังไม่ต้องพลิกหน้านะ ยังไม่ต้องพลิกหน้านะคะ เด็กๆ โอเค อ่ะเหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนเดิมเลย ครั้งที่หนึ่ง ready go อ่าโอเค ครั้งที่สอง ready go ไปไปข้างหลังนะคะ ครั้งที่สาม ready go ครั้งที่สี่ ready go ครั้งที่ห้า ready go โอเค ประมาณนี้นะ การหมุนแขนดึงน้ำที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆจะต้องปลายมืออ่านิ้วมือชิดกันไม่ห่างแบบนี้นะ ไม่ห่างแบบนี้นะ โอเค เพื่อที่เราจะดึงน้ำและว่ายไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ แต่ไม่ต้องเกร็งนะ ปล่อยสบายสบายชิดสบายสบายมือไม่ต้องเกร็งเนื้อนิ่มๆเลย โอเคไหมโอเคอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราจะย้ายไปฝึกที่ขอบสระด้านนู้นบ้าง นอนคว่ำหมุนแขน อันนี้ก็จะเหมือนกับท่าที่เราใช้ว่ายน้ำในฟรีสไตล์แล้วก็หมุนแขนจริง ๆ เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณครูเบลแล้วพาไอมี่กับเมก้ามาเลย โอเคอ่ะไอมี่อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ หันหน้าไปทางด้านนั้นเลยนะครับ หันหน้าไปทางด้านหน้าเลยนะครับอาเมก้าอยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับ นอนคว่ำเลยนะครับอ่าเมก้านอนคว่ำเลยอึ๊บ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 โอเคอ่า
โอ๊ย
เจ็บไหมคะ
ได้อ่ะ
ไม่ได้เลยเหรอคะ เมก้าเจ็บอะไรคะอ๋อปิดพุงโอเค อ่ะเดี๋ยวนอนคว่ำไปก่อนเราค่อยดึงเสื้อปิดพุงก่อนนะคะโอเคนะครับ ตัวอยู่บนขอบตาเลย แขน นะครับชิดเป็นปลาเข็มเลยนะครับอ่ะเอาตรงนี้เอาตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะได้หมุนแขนขนานกับผิวน้ำนะครับอ่ะต่อไปนะครับเป็นการฝึกให้น้องนะครับนอนคว่ำหมุนแขนนะครับที่ขอบสระนะครับท่านี้ก็จะเป็นท่านะครับที่น้องใช้ในการว่ายฟรีสไตล์เลยนะครับก็วิธีการก็คือเริ่มจากข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะครับด้านขวานะครับอ่ะวิธีการหมุนก็คือให้น้องนะครับวาดแขนหมุนนะครับขนานกับผนังน้ำตื้นนะครับในลักษณะแบบนี้เลยผ่านมาที่สะโพกด้านหลังนะครับพร้อมกับยกขึ้นมานะครับในลักษณะแบบนี้นะครับอ่าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเหมือนเดิมนะครับผมอ่าหมุนขนานกับผนังผิวน้ำผ่านสะโพกนะครับแล้วก็ยกขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับโอเคอ่ะไอมี่กับเมกานะครับหมุนเองบ้างในในรอบนี้นะครับคนละห้าครั้งนะครับอย่างที่คุณครูสอนเมื่อสักครู่เลยนะครับอ่ะพร้อมแล้วนะครับไอมี่เมกาหมุนแขนครั้งที่หนึ่ง ready go มาหมุนอ่าผ่านสะโพกไปครั้งที่สอง ready go อ่าชิดแบบนี้เลยอ่าผ่านไปแบบนี้เลยสามไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงนะครับไม่ต้องเกรงครั้งที่สาม ready go ไป อ่าบิดไปครั้งที่สี่ ready go ไป ครั้งที่ห้า ready go โอเค อ่าเดี๋ยวต่อไปเราพลิกกลับมาหันหน้ามาทางคุณครูนะครับหันหน้ามาทางคุณครูด้านนี้บ้างนะครับอ่าด้านนี้บ้างนะครับอ่าด้านนี้บ้างนะครับ
กลับบ้านไปหนูปวด
อ่า อ่าปวดแขนแน่เลยใช่ไหมคะโอเคอ่ะอึ๊บ อ่านอนคว่ำได้เลยอ่ะเมกาอึ๊บอ่าเมกานอนคว่ำได้เลยหันหน้าไปทางแบบไอมี่เลยได้ไหมทำได้ไหมโอเค อ่า โอเคข้างนี้ก็จะเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวจะให้เด็กๆนะครับฝึกกันเองเลยนะครับอ่ะทำมือประเข็มก่อนนะครับหมุนนะครับวิธีการหมุนเหมือนเดิมเลยนะครับอย่าลืมนะครับแขนเป็นแนวตรงนะครับขนานกับผนังแล้วก็ขึ้นผนังกับผนังขอบสระนะครับแล้วก็ขึ้นมาสัมผัสที่สะโพกนะครับแล้วก็นิ้วนะครับนิ้วไม่ต้องกางนะครับใช่ครับนิ้วไม่ต้องกางไม่ต้องเกร็งนะครับทำนิ้วชิดนะครับสบายๆเลยนะครับอ่าพร้อมแล้วแขนตึงนะครับไอมี่กับเมกานะครับห้าครั้งหมุนแขนด้านซ้ายมือห้าครั้ง ready go ไป หมุนไม่ต้องเกร็งอ่าผ่านยกขึ้นมาครั้งที่สอง ready go ลงไป ครั้งที่สาม ready go ครั้งที่สี่ ready go อ่าโอเคอ่าเด็กๆดูคุณครูนะ อ่าโอเคไอมี่ เมื่อสักครู่นะครับคุณครูเห็นนะครับน้องๆนะครับหมุนแขนเวลาลงน้ำไปแขนลงในลักษณะแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับให้แขนลงในลักษณะแบบนี้เพื่อ ดึงน้ำนะครับเห็นไหมครับอ่าแขนลงเป็นแนว แบมือนะครับเอาลงไปนะครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับไม่ใช่เอียงในลักษณะแบบนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวให้แก้ไขในข้างนี้อีกห้าครั้งนะครับผมอ่ะไอมี่กับเมก้านอนคว่ำเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวแก้ไขใหม่นะคะโอเคอ่ะเมก้านอนคว่ำมาเลย
ครูปวดกระดูก
ปวดกระดูกเหรอคะอ่ะไม่ต้องเกร็งนะคะไม่ต้องเกร็งที่เราปวดเพราะว่าเมกาเกร็งใช่ไหมคะอ่าเกร็งทำตัวตามสบายค่อยๆหมุนนะคะ โอเค โอเคอ่านอนคว่ำเลย อ่าอึ๊บ อ่าแขนตึงพร้อมแล้ว ready go อ่าลงไปแบบนี้เลยอ่า ครั้งที่หนึ่งแล้วก็บิดแขนมาเลยสองอ่าครั้งที่สอง ready go หมุนลงไป บิดแขนกลับมา ครั้งที่สาม ready go หมุนตรงหมุนตรงๆบิดแขนกลับมาปังครั้งที่สี่ ready go หมุนกลับมาบิดแขนกลับมาครั้งที่ห้า ready go หมุนแขนบิดแขนกลับมาโอเคอ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม คราวนี้เดี๋ยวเราจะ ฝึกให้ ไอมี่แล้วก็เมกาหมุนแขนแบบที่เรียนมาสักครู่เลย นะคะแล้วก็เอามารวมกับการเตะขาด้วยนะคะเตะขา หมุนแขนซ้ายขวา นะคะโอเคไหมคะเอาแค่สองข้างพอเอาแค่สองข้างพอนะคะเอาแค่สองข้างพอแล้วก็เงยหน้าขึ้นมาหายใจเงยหน้าตรงๆนะฮอป ขึ้นมาพักหายใจนะครับการเงยหน้าตรงนะครับยังไม่ใช่ท่าสมบูรณ์แบบของฟรีสไตล์นะครับในวันนี้เราจะมาใช้เพื่อฝึกการหมุนแขนเฉยๆนะครับให้น้องๆพักหายใจนะครับผมเราจะให้น้องไอมี่แล้วก็น้องเมก้านะครับจับไหล่คุณครูก่อนนะครับจับไหล่คุณครูเบลก่อนนะครับหมุนแขนซ้ายสวยๆเหมือนที่เราฝึกที่ขอบสระนะครับหมุนแขนขวาพร้อมกับเตะขาแล้วก็เงยหน้าหายใจพักตรงๆนะครับหายใจเข้าเอาลมเข้าท้องแล้วก็ลงไปหมุนแขนเป่า bubble ด้วยโอเค โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เมก้าไปกับ คุณครูเบลก่อนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวคุณครูขออนุญาต เป็นคนสาธิตท่าทางประกอบก่อนนะครับอ่ะโอเค วิธีการนะครับน้องจะต้องจับไหล่คุณครูนะครับเหมือนกับจับโฟมนะครับอ่าไหล่คุณครูจะอยู่ขนานกับผิวน้ำนะครับเหมือนกับโฟมนะครับอ่าเดี๋ยวให้น้องเงยหน้าก่อนให้มี่เงยหน้าก่อนนะครับอ่าเมื่อคุณครูให้สัญญาณแล้วให้ไอมี่นะครับถีบผนังพุ่งออกมาเลยก้มหน้าเป่า bubble นะครับแล้วก็คุณครูเบลจะเป็นคน control อ่ะเป็นคน control ท่านะครับในการหมุนแขนนะครับซ้ายหมุนแขนขวาแล้วก็ให้น้องเงยหน้าตรงนะครับเพื่อพักหายใจนะครับไปสุดขอบสระเลยนะครับอ่ะพร้อมแล้วนะครับดูตัวอย่างนะครับไอมี่ก่อนเลย ready go hop มาคลิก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 ด้วยคลิกคลิกหมุนแขนอ่าสวยๆอ่าหมุนแขนผ่านโอเคให้น้องเงยหน้าตรงๆพักหายใจ hop ลงไปครั้งหนึ่งหมุนแขน แล้วก็หมุนแขนเตะขาอีกข้างหนึ่งโอเค นะครับลักษณะแบบนี้นะครับผมการเงยหน้าตรงนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในลักษณะแบบนี้ยังไม่ใช่ท่าสมบูรณ์แบบในการว่ายฟรีสไตล์นะครับเป็นการฝึกเพื่อให้น้องนะครับผมพักหายใจนะครับในการหมุนแขนกับเตะขานะครับอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวน้องเมก้านะครับน้องเมก้านะครับโอเค อ่าน้องเมก้านะครับอ่ะน้องเมก้าเหมือนเดิมเลยที่คุณครูสอนนะคะไม่ต้องเกร็งนะโอเคอ่ะมาคุณครูเบลเลยพร้อมแล้วไปคลิกๆด้วยคลิกๆด้วยคลิกๆคลิกๆหมุนแขนขวาหมุนแขนซ้ายอ่าพักเงยหน้าหายใจตรงๆหายใจเข้าฮอป อ่าอีกครั้งหนึ่งหมุนแขนคลิกๆด้วยคลิกๆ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 คลิกหมุนแขนโอเค ประมาณนี้นะครับในลักษณะแบบนี้เลยนะครับในลักษณะแบบนี้เลย เป็นยังไงบ้างครับน้องไอมี่น้องเมก้าครับฝึกหมุนแขนไปแล้วนะคะยากไหมเอ่ยไม่ยากนะครับอ่าเราเรียนเตะขาไปแล้วเราฝึกพุ่งมาเข็มไปแล้วเราหมุนแขนไปแล้วนะครับผมใกล้จะว่ายน้ำฟรีสไตล์ได้แล้วนะครับผมก็ ฝากน้องๆนะครับผมที่ดูอยู่นะครับผมการฝึกหมุนแขนนะครับเป็นทักษะนะครับสำคัญอย่างหนึ่งในการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์นะครับผมน้องๆนะครับสามารถนำไปฝึกฝนได้นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอจบการนำเสนอการฝึกหมุนแขนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างน้องๆง่ายใช่ไหมล่ะคะง่ายใช่ไหมครูซู
ใช่ครับผม
ไม่ยากเลยเนาะ
ไม่ยากเลยครับ
เออ
ในการฝึกหมุนแขนนะครับ
ค่ะงั้นคุณครูซูค่ะเอ่อได้กล่าวสรุปให้กับน้องๆได้จำเป็นหลักการนิดนึงได้ไหมคะ
โอเคครับอ่าสำหรับหลักของการฝึกหมุนแขนนะครับผมก็อย่างที่คุณครูได้อธิบายนะครับในการฝึกน้องๆนะครับผมการหมุนแขนนะครับผมเริ่มจากนะครับนิ้วมือชิดกันนะครับไม่เกร็งนะครับผมพร้อมนะครับในท่าเตรียมที่จะพุ่งประเข็มนะครับในลักษณะแบบนี้แขนชิดหลังหูนะครับหมุนแขนกะวาดไปข้างหน้านะครับผมผ่านศีรษะลงมาที่แผ่นอาตะโพกด้านล่างนะครับแล้วก็มาชิดติดกันนะครับเป็นจังหวะนะครับซ้ายขวาไปเรื่อยๆในลักษณะแบบนี้นะครับผม
อืม อื ม
ที่สำคัญก็คือหมุนแขนด้วยความมั่นใจไม่เกร็งนะครับผมก็จะทำให้เราสามารถหมุนแขนว่ายน้ำในท่าฟรีสไตล์ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม
โอ้แล้วก็ค่อยๆฝึกฝนไปไม่เป็นไรนะ
ครับ
ครับ
คะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ น้องๆได้ยินอะไรเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่า หลักการสำคัญของการหมุนแขนเป็นคำถามเลยดีกว่าดีไหมพี่นุ๊ก
อืม ดีครับ
เป็นคำถามนะคำถามของเราวันนี้มีอยู่ว่าการหมุนแขนค่ะนิ้วมือเนี่ยจะต้องห่างกัน หรือชิดกัน อืมเนาะเพราะว่าถ้าชิดมันก็สามารถที่จะกวักน้ำได้เนาะครูซูเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้ถ้าห่างกันเป็นไงอะพี่นุ๊ก
น้ำก็จะไหลผ่านทะลุก็จะอาจจะอยู่กับที่ได้นะครับ
เออเพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วนะคะ ส่งคำตอบมาเลยค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี คิดส์ นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หลังจากที่เขียนคำตอบแล้วนะคะ วงเล็บข้างหลังมานิดนึงว่าอยากได้หมอนเป็นน้องผู้หญิงหรือน้องผู้ชายนะคะ ส่งมาได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังได้อะไรอีกคะพี่นุ๊ก
คูปองทดลองเรียนฟรีนะครับที่ Swimming Kids ทุกสาขานะครับ
อืมรีบๆส่งเข้ามานะคะ เพราะว่าเรามีผู้โชคดีกี่คนเองคะพี่นุ๊ก
สิบ ท่านแรกเท่านั้นนะครับน้องๆส่งมานะครับ
อืม นะต้องรีบส่งรีบตอบมานะ ถือว่าคำถามของสัปดาห์นี้นี่ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยทีเดียวแล้วก็สำหรับการฝึกนะคะ ในการหมุนแขนก็ง่ายอีกเช่นเดียวกันนะคะ ให้พี่นุ๊กให้กำลังใจน้องๆนิดนึงดีกว่า
ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับท่าฟรีสไตล์เป็นท่า basic นะครับที่ผู้คนเนี่ยเรียนรู้ได้ง่ายนะครับแล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนที่เริ่มว่ายน้ำเนี่ยว่ายน้ำท่านี้เป็นท่าแรกนะครับก็อย่างที่ครูซูสอนมาหลายๆอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลองไปฝึกทำที่บ้านแต่ที่สำคัญนะครับถ้ายังไม่มั่นใจไม่พร้อมนะครับควรจะฝึกแล้วโดยมีผู้ปกครองหรือมีผู้ใหญ่คอยดูนะครับจะได้ได้เรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับสำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ ครูซูขาเราได้เรื่องขาแล้ว เราได้เป่าบับเบิ้ลแล้ว
ครับผม
เนอะแล้วเราก็ได้แขนแล้ว
พุ่งประเข็มแล้วก็
พุ่งประเข็มด้วยใช่
เออพุ่งประเข็มด้วยแขนแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเราต้องเรียนอะไรอีกคะ
อ่าต่อไปนะครับในในการฝึกในครั้งหน้านะครับก็จะเป็นการนำทั้งสามสิ่งเรื่องของการเตะขาเรื่องของการเป่าบับเบิ้ลแล้วก็เรื่องของการหมุนแขนนำมาผสมกันนะครับประกอบกันเป็นการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์นะครับผม
อืม โอ้ยเพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะมาพบกันในสัปดาห์หน้าน้องๆอย่าลืมไปฝึกฝนนะ เพื่อสัปดาห์หน้าเราจะได้บรรลุเคล็ดลับว่าการที่เราจะรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วทำให้เราเนี่ยว่ายท่าฟรีสไตล์ได้อย่างแบบ
ได้สมบูรณ์
ใช่ครับ
สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยเป็นอย่างไรวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นุกและคุณครูซูด้วยค่ะขอบคุณ
ครับ ขอบคุณครับยินดี
ขอบคุณนะคร
นะคะ
ครับขอบคุณมากัครับ
บสวัสดีครับ
ขอบคุณ Swimming Kids Thailand ด้วยนะคะ เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำรายการค่ะ และอย่าลืมนะคะน้องๆ อาทิตย์หน้ากลับมาพบกับห้องเรียนของหนูในชุดสอนน้องว่ายน้ำวันนี้พี่นุ้ย พี่นุก ครูซู ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย
ย
ตัวอย่างตอนต่อไป ท่าฟรีสไตล์ การหมุนแขนเดี่ยว
การหมุนแขนเดี่ยวในที่นี้หมายถึงการเตะขาแล้วก็พลิกหน้าหายใจนะครับพร้อมกับหมุนแขนเดี่ยวหรือข้างเดียวก่
หนึ่งข้าง
โอ้โห
อนนะครับผมทำเป็นจังหวะนะครับผมไม่ยากครับผม หายใจเข้าอ้าปากนะครับเอาลมเข้าท้องแล้วก็ก้มหน้าลงไปใต้น้ำเป่าลมนับหนึ่ง สอง สาม สี่พร้อมกับเตะขานะครับ
อย่าลืมติดตามชมนะคะ